โอเคค่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีค่ะอ่า
จ้า
นะคะ วันนี้นะคะมากับฝนพรำๆนะคะสำหรับกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะเอารถ เอส ยู วี นะคะ เจ็ดที่นั่งมิตซูปาเจโร่นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง
ค่ะ สองจุดสี่
สองจุดสี่ ดีเซล
ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้เนาะ ราคาของเราอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
หกหมื่นเก้าพัน บาทใช
ตัวนี้ สำห่รับลูกค้าที่เครดิตดีๆ กู้เต็มฟรีดาวออกรถที่ศูนย์บาทได้เลย
ค่ะค่ะ
นะได้ดอกเบี้ยพิเศษก็คือ สองจุดเจ็ดเก้านะคะ
สองจุดเจ็ดเก้าโอ้โห อันนี้จะเป็นไฟใหม่กระจังหน้าใหม่ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวกับโชว์รูม
โชว์รูมเลยค่ะ
นะคะ ที่จอดอยู่ที่โชว์รูม ดูสิคะ การ การตัด อ่ากระจังหน้าจะไม่เป็น เป็นแบบว่าโครเมียมนะคะ
โครเมียมค่ะ
ตัวนี้ตัดกันได้สวยงามมากสำหรับปาเจโร่ทำให้บึกบึนนะคะ สมรรถนะในการขับของเขาไม่ต้องห่วงอยู่แล้วว่าดีแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ
มีสปอตไลท์เรียบร้อย ดูสปอตไลท์พี่เดือน ตัดไปด้วยตัวนี้โครเมียมสวยงามมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ ค่ะ
คันนี้ฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่เท่าไหร่
ฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้ เจ็ดแสนผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะประมาณ
อ๋อถูกมากนะคะ
หมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้เนาะผ่อนนาน
ใช่
อ่า แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะตัวนี้เนาะสำหรับลูกค้านะคะผ่อน
ค่ะอ่ะ ดูตัวนี้
แปดสิบสี่ งวดได้เลย
แม็กเท่าไหร่พี่เดือน
โอ้ แม็กตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้แม็กขอบสิบแปด
ใช่ค่ะอาร์สิบแปดเนี่ยค่ะ
แม็กขอบสิบแปดนะคะตัวนี้
นี่เลยค่ะในแม็กคอสิบแปดเลย
แม็กขอบสิบแปดยางยังใช้ได้อยู่นะคะตัวนี้
ใช่ยางของบิสโตนนะคะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ มาดูไฟข้าง กระจก เอ่อ มองข้าง เห็นไหมคะ
ไฟเลี้ยว
ตัดเอ่อ กระจก เอ่อ ไฟเลี้ยว ตัดสีด้วยโครเมียม
ค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้สวยงามมาก
มีบันไดนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่งมาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้
ส่วน อ่า มือจับตัวนี้นะคะ คนละสี คนละสีกันเพื่อให้มัน อ่า โฉบเฉี่ยวหรือว่าตัดกับสีเพื่อให้มันโดดเด่นขึ้นนะคะ ตัวนี้สีดำๆก็จะเป็น Keyless Go ก็คือคุณสามารถที่จะล็อกตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้กุญแจเปิดปิดนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
มือจับโครเมียมนะคะตัดสวยงามมาก
ค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้เนาะ มี ตัวนี้เป็น เอส ยู วี นะคะ เจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นั่งสบายไม่ต้องเบียดเสียดกันเลยนะ มีหลายที่นั่งเลยนะ สำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ เวลาไปทงไปเที่ยวนะคะ ตรงนี้เนาะ สบายเลยนะนั่งกันสบายเลย
ถูกต้อง อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้หน้าเดิมหลังเดิมคานเดิมรอยอาร์ตทุกอย่างมีหมด เห็นไหมคะ
ค่ะ
รอยอาร์ตเม็ดเบ้อเริ่มเลย บอกแล้วว่าสีเดิมทั้งคันนะคะ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนค่ะ เพราะเราการันตี เบาะอันนี้นะคะเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นรถเจ็ดที่นั่งสามารถที่จะพับลงไปได้ ตัวนี้สามารถที่จะพับลงไปได้นะ
ค่ะ
ให้เรียบไปเลย ทั้งสอง
ค่ะ
ทั้งสองอัน นะคะ
แล้วก็สามารถวางของวางสัมภาระได้เลย
เนี่ยค่ะ พับแต่นี้ติดเบาะหน้าอยู่ สามารถที่จะพับได้ ดูสิคะคุณ เรียบ สะอาด เรียบร้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะปาเจโร่ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้ขับสอง ไม่ต้องไปแบกขับสี่ให้กินน้ำมันให้สิ้นเปลืองเนาะดูไฟสิพี่เดือนดูไฟสิคะ
ค่ะนะ ค่ะ
อันนี้เวลาไฟเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อคนด้านหลังหรือคือคุณไม่ได้
ใช่รถคันหลังค่ะ
ใช่ไม่ชนตูดแน่นอนไฟยาวมากค่ะ
ขับมานะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังถึงสี่จุดเลยนะคะตรงนี้เนาะ
อือหือ โอ้โห มองหลัง
มีกล้องมองหลังกล้องถอยนะคะตรงนี้มีหมดนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน
ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันหน่อยเนอะ
นะ เบาะนี่ใหม่มากเลยนะไม่มีรอยย่นอะไรเลยนะ
อืม ใช
แสดงว่าเขาดูแลดีหรือก็ใช้งานน้อยอะมะเหมี่ยวเนาะ
่ อันนี้จะเป็นเบาะจากป้ายแดงต้องบอกก่อนนะ รอยดูจากอ่ามะเหมี่ยวดูจากสายตามะเหมี่ยวแล้วคือหนึ่งคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลย รอยขีดข่วนหรือว่าอ่า รอยพวกแบบเบาะแตกลายคือไม่มีแน่นอน อันนี้เอาไปเลยนะคะ
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โม้เลย คอนโซลหน้าอ่ะตัวนี้จะดูได้ทั้งทีวีก็ดูได้เอ่อทีวี ดี วี ดี ทุกอย่างดูได้หมดนะคะ ออปชั่นทุกอย่างเนี่ยเหมียวบอกตรงว่าเอ่อเต็มนะคะ เอาไปเนี่ยคุณก็แค่เอาไปขับอย่างเดียว เอาไปขับอย่างเดียวได้เลย นี่อ่ะซูมเข้าไป เนี่ยซีดีแล้วก็ การ์ดใส่ตรงนี้ได้หมดเนาะเห็นไหม ดี วี ดี แอร์ดิจิตอล แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์เนี่ยสามารถที่สมมุติเราขับคนเดียวใช่ไหม เราสามารถปิดข้างหลังได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้
สามารถแบ่งกันได้เนาะว่าเอออยากให้ข้างหลังเย็นข้างหน้าเย็นอย่างเงี้ยด้านหน้ากันเสร็จก็มาด้านหลังกันนะคะตรงนี้เนาะด้านหลังสุดเราให้ดูไปแล้วอ่ะตรงนี้มาดูกลางบ้างนะแถวกลางเป็นยังไงแถวกลางนั่งสบายนะคะตรงนี้เบาะใหญ่นั่งสบายเลยนะคะตรงนี้นี่มีแอร์ข้างหลังนะตรงนี้นะแบ่งกันก็คือแบบสามารถควบคุมได้ใช่มีจอใส่ซีดีได้เหมือนกันมีจอข้างหลัง
ใช่แบ่ง แบ่งได้หมด ทีวีก็มี คือ มันเป็นอะไรที่แบบว่าคือเป็นรถครอบครัว
ใช่สมบูรณ์แบบมากนะคะตรงนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามพี่เดือน
อ่า ค่ะ
กับพี่มะเหมี่ยวตั้งแต่ต้นจนจบไลฟ์เนาะขอขอบพระคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ